ศูนย์ก็ได้นะศูนย์ก็ได้สองก็มี
จะได้แม่ ทำตัว
นะครับ เก้าก็มีแปดก็มา อ่า อ่ะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับหวังว่าแนวทางชุดนี้จะเป็นประโยชน์นะครับจะเป็นประโยชน์จะนำพาให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับนะไม่ต้องการสิ่งใดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆมันๆแล้วกันเนาะนะครับโชคดีครับ มาเฮ็ดให้นางรุ่นคักแท้จ้านะครับ <laughs> ครับผมนะอันนี้ถือว่าปล่อยเร็วแล้วนะนะครับอ่ะเช็คดูเลยนะตอนนี้ผมไลฟ์สด สิบเก้านาทีเองนะครับปกตินะ ปกติ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านาทีครับนะเทื่อนี้ถือว่าเร็วเติมครับผมเนาะ ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีให้ทุกคนทายอาจจะมีให้ทุกคนลุ้นนิดนึงนะครับแต่ นะครับเพื่ออย่างตีนะครับเพื่อนะครับเพื่อหลายๆท่านนะครับที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะครับนะคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพี่คุณป้านะครับเด็กเข้ามาเบิงนะครับก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะอ่าก็จะไม่ได้มาถามซ้ำอีกในเพจนะครับเย้ทายถูกนะครับสามเก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนจ้ะสามเก้านะครับสามเก้าก็อย่าลืมกลับแล้วกัน <laughs> บวกกับตับแตกได้พี่น้อง <laughs> ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับเนาะ <coughs> แล้วก็นะครับขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเลขสายด่วนนะครับสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างรับก่อนใครรับก่อน นะครับรับก่อนหมู่คือเลขสายด่วนพี่น้องสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อน นะครับ สายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีคุณบุญทองสวัสดีจ้า อ่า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  อ่ารักเดียวใจเดียวสวัสดีครับสวัสดีคุณหนูคิดครับ <coughs> เข้ามาบอกแจ้งเตือนเลยนะ <laughs> นั่นละนะครับอันนี้คืออีกอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมต้องรอนะต้องบิวนิดนึงเนาะเพราะว่าหลายๆท่านคือ <laughs> บุญโทรศัพท์จนเวียนหัวแล้ว กลับหัวด้วยไหมอาจารย์นะครับนะขึ้นอยู่ที่เราชอบครับ <coughs> ถ้าถามผมอ่ะถ้าถามผมคือผมไม่พลาดนะ เออสามเก้ามันเป็นสามหกได้นะครับเนาะ สามเก้านะครับเลขเก้าเลขหกง่ายๆเลยมันตัวเดียวกันนะครับกลับหัวกับตัวเดียวกันเลยนะครับ นะก็ฝากไว้นะครับฝากไว้สามเก้ากับสามหกนะ เอออันนี้ก็ลืมบอกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลืมบอก นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบติดตามผมมานานเนาะเลขหกเลขเก้ามันตัวเดียวกันนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าใครที่แบบ ติดตามผมนะ หกเก้าตัวเดียวกันครับกลับเล่นได้จ้ะนะครับอาจจะเพิ่มงบนิดนึงนะครับแต่ก็ อ่ะยอมนะยอมนิดนึง ยอมเพิ่มงบจากหน่อยนึงนะครับเพื่อความเฮงความปังนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปต่อเนาะถึงจะห้าบาทสิบบาทก็ได้ <laughs> นะครับอ่าโชคดีนะครับเนาะ อ่าโชคดีทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีครับ โชคดีเด้อพี่น้อง <coughs> โชคดีครับคุณแม่โชคดีครับ
ไม่
เลขรับรัฐบาลนะครับเนาะถ้าใครที่แบบติดตามผมมานานนะประมาณอ่าปีก่อน <laughs> ประมาณพุนละ นะครับประมาณต้นปีกายพุนละนะครับน่าจะทันเลขลับอยู่นะครับอันนี้นะเลขลับก็ห่างหายเราไปนานเลยนะครับน่าจะเป็นปีเลยนะ นะครับชุดเลขลับคือไม่มาไม่มีนานแล้วนะครับนะก็จะ <coughs> ก็ อ่าบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดอาจารย์เลยนะครับยุ่งมากค่ะนะครับเนาะว่างๆก็มาแล้วกันนะครับ ว่างๆก็มาเจอกันเนาะนะครับ <coughs> เสียงอาจารย์ขาดขาดหายหายใช่ไหม ได้รถสามเก้าโอ้ได้รถเก้าสามเลยครับ สีแท้น้อยมือเอื้อนนี่ละเลย <laughs> นะครับขอให้ฟังแล้วกันนะเออ มันก็มาอยู่นะมันก็มาอยู่ไอ เออ ไออะไรนะแนวทาง แนวทางรัฐบาลมาหน่อยนะครับ เกิดขึ้นบ่อยครับ พอพอผมส่งแนวทางเนาะพอผมส่งแนวทางไอ พอผมส่งแนวทางรัฐบาลลงกลุ่มนะครับก็มีหลายๆท่านนะเอาแนวทางรัฐบาลไปเล่นนอยในวันพรุ่งนี้ นะครับก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับบริต้องการยังพี่น้องนะครับเนาะต้องการนะครับสิ่งที่ผมต้องการก็คือแบ่งปันแนวทางนะครับเนาะสีเฮงสีปังนะครับก็ นะสุด